500 Baht.
Ja. Pro Person?
Ja. ค่ะ So, was machen wir heute? Wo gehen wir hin? Was machen wir?
Also jetzt warten wir auf ein Transportauto,
Ja.
kleinen, der uns am Berg raufbringt zum Starbucks Café, ganz versteckt. Da darf man mit dem Privatauto nicht rauffahren.
Okay. Gut. Bist du schon neugierig?
Ja, weil wir jetzt immer lang herumgefahren und Google hat das nicht gefunden. Immer dreh um, dreh um, links, rechts, links, rechts. Der kennt gar keine Straße.
Ja, und das sieht ja auch neu, ne?
Ja.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคน พาทุกคนมาเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ พาทุกคนไปดื่มคาเฟ่สตาร์บัคกันนะคะ เป็นคาเฟ่แห่งแรกที่แรกนะคะทุกคนในจังหวัดภูเก็ตที่อยู่บนที่สูงที่สุดนะคะ เรามีวิวทะเล มีวิวงามๆให้ดูนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันค่ะ ตามมาเลย Verstanden.
Der wird bald aufsitzen.
Oh my God, oh my God.
Ja, Wahnsinn.
Oh Gott, na, oh Gott, was habe ich da ausgesucht?
Boah.
Oh, bist du deppert? Oh Gott, na.
Ja, das zahlt sich aus.
Oh Gott, na. Oh, einmal nie wieder. Und was glaubst du bei zurück?
Na, zurück ist leichter.
Oh, na.
Oh, aber das ist ja. Oh,
Ja.
bist du narrisch, bist du narrisch.
Und jetzt runter.
Oh, runter ist noch schlimmer, ich glaube. Ich glaube.
Nein.
<laughs>
เดินมาดีกว่าไหม ไม่ บอกว่าเขาเพิ่งเปิด
Ja. Aber da gibt ja nur ein Sessel.
Ja.
Na, man muss, es ist Selbstbedienung, Schatz, Starbucks. Mhm. Was magst du haben? ชมบรรยากาศนะคะทุกคนอลังการมากเลยค่ะ วิวหลักล้านเลยค่ะ So, Schatz, wie hat dir gefallen bei Rauffahren?
Super. Also die 200 Baht sind es wert. Also eigentlich 100 Baht pro Person.
Ja.
Aber das ist es wert.
Ja.
Also das geht so rauf wie im Prater mit einem alten Pickup.
Mhm.
Also perfekt. Schon allein das zahlt sich aus.
Gut. Gut, das freue ich mich. ค่ะตอนนี้เราขึ้นมาถึงนะคะทุกคนขึ้นมาถึงร้านคาเฟ่สตาร์บัคค่ะคาเฟ่สตาร์บัคที่ใหม่นะคะของภูเก็ตเนาะมาชมบรรยากาศกันนะคะบรรยากาศสตาร์บัคนะคะบรรยากาศสตาร์บัคของภูเก็ตนะคะแห่งแรกนะที่อยู่บนเขาโอ้ยต้นไม้เลยค่ะทุกคนดูนะคะเป็นต้นไม้ค่ะทุกคนอีกฝั่งนึงเราก็มองเห็นทะเลนะคะทะเลเกาะสิเรค่ะสวยงามมากเลยค่ะวันนี้อากาศอยู่ที่33องศาค่ะ
ร้อนมากๆเลยค่ะ
บรรยากาศ เนาะก็จะมองได้สวยงามนะคะทุกๆมุมเลยค่ะชั้นสูงสุดนะคะของคาเฟ่สตาร์บัคภูเก็ตนะคะชัดชัดซักฮัลโหลคุณสามีนั่งอยู่ชั้นล่างนะคะทุกคนสวยงามอลังการมากเลยค่ะทุกคนราคาคาเฟ่ก็เป็นราคาปกติทั่วไปนะคะนะคะ
หลักล้านค่ะทุกคนคาเฟ่หลักร้อย
โรงแรมนะคะเป็นโรงแรมที่พักนะ แต่ก็ไม่สูงขนาดนี้ค่ะ สตาร์บัคส์สวยมากเลยค่ะทุกคน ขึ้นเขามาเลยนะคะเมื่อกี้ ดูค่ะ บรรยากาศหลักล้านทานขนม
ค่ะมา
เค้กมะนาวกันนะคะ ทุกคนน่าทานน่าทานมากเลยค่ะ มาดื่มกาแฟร้าน
แม่ก็ไม่ต้องรีบขับเนี่ย
ค่ะวันนี้ก็พาทุกคนมาดื่มกาแฟนะคะสตาร์บัคส์นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนอิ่มแล้วค่ะ ขออนุญาตกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพรักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ